หน้าจอเรือนไมล์ Toyota Vigo ของคุณพี่อ้น คุณพี่อ้นนำมาซ่อมสาขา 2 อำเภอเมือง ซ่อมด้วยอาการเข็มใช้งานไม่ได้ เรือนไมล์ได้ผ่านการซ่อมมาแล้ว จ่ายแรงดันบนโต๊ะซ่อมสรุปได้ว่ากระแสผิดเพี้ยน และไฟสถานะน้ำมันสีเหลืองไม่ติด และเข็ม adjust มาไม่ตรง ถอดเมนบอร์ดไล่วัดไฟ แรงดันไฟ และเปลี่ยนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในชุดที่เสื่อม จ่ายแรงดันไฟสรุปได้ว่าไฟเลี้ยงเกจทุกเกจออกปกติ ประกอบหน้าจอเรือนไมล์และ adjust เข็มเสร็จเรียบร้อย จ่ายแรงดันไฟ กระแสไฟปกติ เลขสะสมระยะทางยังอยู่คงเดิมอยู่ที่ 208,000 test เข็มน้ำมันโดยการบายพาสวงจร เปิดสวิตช์วงจร เข็มน้ำมันขึ้นปกติ ปริมาณน้ำมันสีเหลืองจะหายไป ปิดสวิตช์วงจร สรุปได้ว่าเข็มน้ำมันลงปกติ เมื่อเข็มน้ำมันลง ปริมาณน้ำมันสีเหลืองติดขึ้น test เข็มความเร็วและเข็มวัดรอบเครื่องยนต์ โดยการบายพาสวงจร จ่ายแรงดันสัญญาณ สรุปได้ว่าเข็มความเร็วและเข็มวัดรอบเครื่องยนต์ใช้งานได้ปกติ ขอขอบคุณคุณพี่อ้นที่ไว้วางใจนำเรือนไมล์มาให้เราดูแล เรามีประกันหลังการซ่อมให้ขอบคุณมากๆครับผม